อุ้ยสวยมาก ตอนอัดคลิปไม่ได้พูดค่ะทุกคนก็เลยมาอัดเสียงเพิ่ม มันสวยจริงๆ สวยจนอยากพูด เราทำส้มนะคะ แล้วก็มาทำมะลิ ตัดริบบิ้นเนื้อทรายสีขาวที่ความยาว แปดสิบแปด เซนติเมตรค่ะทุกคน แปดสิบแปด เซนติเมตร แล้วมาทำส้ม ทำส้มเสร็จแล้วก็สอดกากเพชรใสสีรุ้งแคนดี้ของ จี ดับเบิลยู ค่ะทุกคน ด้วยความบังเอิญมากนะคะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดว่าดอกเขาจะออกมาแบบที่เราเห็นตอนแรก ทุกคนทำมะลิเป็นอยู่เนาะ ถ้าไม่เป็นก็ค่อยๆดูตามคลิปที่แม่นิดพาทำก็ได้ นี่ค่ะ บิดขึ้น บิดริบบิ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับมาแล้วก็สอด เส้นแรกที่เราทำก็คือนับสามแล้วค่อยสอด แล้วก็สอดซ้ายมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ แม่นิด ไม่ได้ดึงแน่นอยู่ ดึงกระชับมากเกินไปอยู่ มันจะทำให้ตอนเส้นท้ายๆ เส้นที่เจ็ดที่แปดของเราอ่ะ จะต้องใช้มือกางออกถึงจะเห็นที่สอด ฉะนั้นทุกคนที่ทำก็ไม่ต้องดึง ดึงลงขนาดนี้ค่ะ เอากว้างๆไว้ก็ได้ มันจะได้มองเห็นชัดเจนตรงที่จะสอด แต่ว่าแม่นิดเซอร์ไพรส์มากที่แบบ เฮ้ย เราตัดริบบิ้นไปเลย ตัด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  โดยที่ไม่ได้กะได้วัดอะไรเลยนะคะทุกคน พอทำออกมาเสร็จ ดอกเขาแบบเหมือนแยกสีตรงเกสรตรงกลาง แล้วก็กลีบด้านนอกแบบเหมาะเจาะพอดีมากเลย ทุกคนลองทำดูแล้วเอามาอวดกันนะ เอามาอวดกันว่า เอา เอาสายรุ้งแคนดี้นี่แหละค่ะ ดอกแรกของทุกคนจะเป็นยังไง อันนี้คือดอกแรกของแม่นิด เซอร์ไพรส์มากเลย สีสวยมากเลย เราไม่คิดว่ามันจะออกมาอย่างนี้ จริงๆเราก็คิดว่ามันจะเป็นสายรุ้งแบบ แบบ แบบดอกอื่นๆที่เราเคยทำมันก็จะกระจายกันอยู่เนาะ สีมัน แต่ดอกนี้คือเซอร์ไพรส์มาก สีชมพูเขาจะมาอยู่กระจุกตัวกันอยู่ตรงกลางทั้งแปดเส้นเลยเห็นไหมคะ ทีนี้อันนี้ก็ยังไม่ ยังไม่เซอร์ไพรส์ ยังไม่ได้ตกใจถึงความสวยของเขามาก จนเราไปทำกลีบด้านข้าง เราทำกลีบด้านข้างแบบเสร็จแล้วแบบเซอร์ไพรส์มากเลย อันนี้ก็น่ารักแล้วค่ะทุกคน อันนี้ต้องสอดเก็บก่อนนะ สอดลอดสามค่ะ สอดลอดสาม แบบนี้ ค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้น นี่จ้า เรียบร้อยเส้นสุดท้ายใครที่ยังทำส้มไม่เป็นเดี๋ยวแปะลิงก์คลิปทำส้มไว้ให้ด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์แรกหรือหรือตรง ตรงที่โพสต์ไว้ก็จะแปะไว้เลย พลิกกลับด้านมาดูน่ารัก อันนี้คือยังไม่ได้เอะใจมากค่ะ ก็คือ ทำทำไป ทีนี้เรามาทำกลีบ แล้วมันเหมาะเจาะตรงที่มันสีฟ้าอยู่ด้านข้าง พับลงก่อนนะคะ พับไปด้านนั้นก่อน พับแล้วก็บิดริบบิ้นข้ามหนึ่งแล้วสอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ง่ายๆ ไม่ต้องดึงแน่นค่ะ อันแรกนี่ไม่ดึงแน่น ไม่นี่ดึงแน่นไป ตอนสุดท้ายเราก็ต้องมาขยายออกอยู่ดี พับแบบนี้ แล้วก็โค้งไปริบบิ้นสอดค่ะทุกคน อันนี้ทำอยู่ด้านนอก เพราะว่ารู้สึกว่าแสงไฟของเรามันจะจ้าเกินไป ทำให้เวลาดูคลิปแล้วมันไม่ชัดเจน ทีนี้เห็นแสงข้างนอกมันสวยก็เลยออกมานั่งทำข้างนอกค่ะ มือไม้ก็ยังแบบ ไม่ไม่นิ่งเท่าไหร่ค่ะ บางทีอาจจะหลุดโฟกัสไปบ้าง หลุดกรอบไปบ้าง นี่ค่ะ ทำกลีบด้านนอก ให้ครบทั้งแปดเส้น ว้าว ขออนุญาตเร่งสปีดนะคะ อยากให้ทุกคน ลองทำดูนะ สายรุ้งแคนดี้ทำแล้วเอาดอกแรกของทุกคนอะ มาให้แม่นิดดูหน่อยว่า มันยังไง มันจะเซอร์ไพรส์เหมือนของแม่นิดไหม ตอนตัดไม่ได้วัดอะไรเลย นี่กลีบแรกของแม่นิดดึงแน่นไปเราต้องขยายออกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นที่สอด ตรงนี้ต้องขยายออกนิดนึงก่อน นี่ค่ะ จะเห็นที่สอดแล้ว เซอร์ไพรส์มากเลย สวยมากเลย น้องเค้กเห็นน้องเค้กยังบอกว่ามันเหมือนคัพเค้กนะแม่ ครีมบลูเบอร์รี่อยู่ตรงกลาง นางพูดอย่างเงี้ย
มันสวยจัง มันสวยเกินไป
มันบังเอิญมาก มันเหมาะเจาะที่สีชมพูอยู่ตรงกลาง แล้วกลีบด้านข้างเป็นสีฟ้าหมดเลย
งั้นฉันไปกินนมรอนะ
จ้า เดี๋ยวแม่ทำข้าวเที่ยงให้หนูกินก่อน เดี๋ยวลูกมันเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเธอจะโวยวาย
งั้นระหว่างที่ยูถ่ายรูปรออยู่เดี๋ยวฉันไปกินนมรอคุณแล้วกัน
จ้า มันยังแดดอยู่
พับเก็บก่อน
ไปขี่ม้าก็คงจะไม่ไหวละลูก
เออจริง
เออ
งั้นไปช่วงช่วงบ่ายๆเนาะ
บายบายจ้ะ
โอเคไปบ่ายๆ
โอเค
ที่กลับมาด้านหน้าถึงทานคัพเค้กสิ
โอ้ มันสวยจังอะ สวยสวยสวย ว้าว สวยมาก